สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการวัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของสายอากาศท่อนำคลื่นนะคะ โดยเราสามารถใช้สูตรได้ตามข้อความที่ขึ้นตรงหน้าได้เลยค่ะ
ท่อนำคลื่นนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ 1. สายอากาศท่อนำคลื่น 2. เครื่องวิเคราะห์โครงข่าย 3. สายนำสัญญาณ RG416 พร้อมหัว SMA 4. ขาตั้งวัดมุมค่ะ
ตอนแรกนะคะ เราจะเปิดแอปมาค่ะ แล้วเราก็จะต่อเครื่องนะคะ เข้ากับคอมค่ะ พอเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะคะ เราก็ตั้งค่าค่ะ ไปเข้าไปที่ device ค่ะ แล้วเราก็เลือกที่คอม5นะคะ พอกดคอม5เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าไปที่ device เหมือนเดิมค่ะ แล้วกดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาตั้งค่าค่ะ ช่องแรกนะคะ เราจะใส่เป็น100ค่ะ ช่องที่2นะคะ เราจะใส่เป็น 4,100 ค่ะ แล้วช่องที่3นะคะ เราจะใส่เป็น 100 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะเลื่อนไปที่0ค่ะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ แล้วเราจะมาทำการช็อตหัวนะคะ เราจะเลือกเป็นหัวช็อตก่อนค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ช็อตนะคะ ถ้ามันได้แล้วนะคะ มันจะขึ้นสีฟ้าค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เปลี่ยนหัวค่ะ เป็นหัว Open ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Open ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนหัวค่ะ เป็นหัวโหลด แล้วเราก็มาทำแบบเดิมเลยค่ะ กดที่โหลด ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดที่ Apply ค่ะ ถ้ามันขึ้นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ